โอมากาเสะราเมงรวมร่างสเต็กหินร้อนภูเขาไฟลาวาและนมปั่นอุดรธานีร้านนี้ก็ชื่อว่าไซนะ
ร้าน เขาก็ขึ้นชื่อเรื่องราเมง
มีหลากหลายเลยทั้งราเมงแห้งแกงกะหรี่ญี่ปุ่นไข่เยิ้มแซลมอนซาซิมิกับข้าวหน้าแซลมอนแซลมอนเขาก็สดฉ่ำซอสน้ำสลัดต่างๆเนี่ยเขาก็ทำเองอะโวคาโดสลัดเนี่ยอร่อยจัดแล้วถ้าใครไปไม่รู้จะกินอะไรคิดอะไรไม่ออกให้บอกพี่เขาว่า
มี แซล เต๋า พวก อย่างนะ เลย โอมากาเสะ
เขาก็จะทำให้ตามใจเชฟเป็น
ได้
charcoal ต้มยำแซลมอนกุ้งแล้วที่ขึ้นชื่อลือชาเลยนะ ZaiRamen หมูชาชู
179 แล้ว นะ
burn ไฟซุป
น้ำ
base หลักเขาเนี่ยเป็นชิโอะนัวกลมกล่อมเปื่อยนุ่มเด้งเข้าไปนะบอกเลยว่าโคตรแซ่บเมนูอื่นๆเนี่ยเขาก็มีอีกเยอะเลยนะที่ไม่เคยกินที่ไหน
รส หมูนี่ กิน เม และ
spicy roll ฟันสอดไส้น้ำพริกปลาซาบะชาติเข้ากันดีมีความไทยญี่ปุ่นผสมแล้วเขาก็รวมร่างกับร้าน
ด้วน รส แล้ว
Stone ซึ่งเขาก็มีความชำนาญในด้านเนื้อสายพันธุ์ออสเตรเลียนวาที่ผ่านการ
กิว เนื้อ กิว
water age เป็นเวลา 14วัน grill กับหินร้อนภูเขาเขาผ่านการอบมาแล้วหนึ่งจะร้อนนาน
เอามา หินไฟ คืน
3 และเนื้อเขาเอจมาดีจริงนะ
ชั่วโมง
ขนาดทิ้งไว้เท่าไหร่ก็ยังนุ่มอยู่คู่กับสลัดหรือจะขอน้ำจิ้มดีวอเขาก็มีเนี่ยเขาก็รวมร่างกัน
กิน ที่นี่
3 ร้านราเมงไซสโตนกริวหน่องโพคาเฟ่ปั๊มบางจากฝั่งขาเข้าสกลมาอุดรละเอียดเวลาเปิดปิดเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์เด้อ
ทั้งไซเลย นม อยู่ในเป้ รายละเอียด ขนาดอุ้มชุก็ยังยกนิ้วให้